ตอนเด็กๆเรามักถามคนรอบๆข้างว่า เมื่อไหร่ ถึงจะเรียกว่าเราโตเป็นผู้ใหญ่
เดี๋ยวสินค้ามาเติมด้านหน้าได้เลย
ผมเองก็ไม่มีคำตอบ จนกระทั่งมาเรียนที่นี่
ค่ะถูกต้องค่ะ นี่คือการ face สินค้าแบบ FIFO นะคะ
แรกๆใครๆก็ถามผมว่าทำไมไม่เรียนเหมือนคนอื่นๆเรียนไปทำงานไปจะไปเรียนรู้เรื่องอะไร
ขอบคุณมากนะคะ ขายดีจริงๆด้วย
แล้วจะมีอนาคตไหม
ป่ะพ่อ
พ่ออยากไปทำงาน
พ่อครับแม่ครับ เงินเดือนแรกของผมครับ
ผมตอบไม่ได้หรอกว่าเรียนที่นี่ดีกว่ายังไง แต่ที่นี่ สอนให้ผมเห็นคุณค่าของงานที่ทำ สอนให้รู้จักคิด ให้ผมสู้กับปัญหา สอนให้ผม ไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนอีกต่อไป
ผลผ่าตัดเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ประสบการณ์สอนให้เราเติบโต โรงเรียนปัญญาภิวัฒน์เรียนจากประสบการณ์